12 เกร็ดสาระน่ารู้ในชีวิตประจำวัน เกร็ดสาระแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย ในเรื่องของสิ่งใกล้ตัวที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เพราะในโลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต วันนี้จึงมีสาระความรู้ที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันมานำเสนอ เพื่อเพิ่มพูนเกร็ดความรู้ จะได้มีความรู้รอบตัวเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ เกร็ดความรู้แรก ไข่ขาวสามารถใช้รักษาแผลน้ำร้อนลวกได้ โดยใช้ไข่ขาวมาทาที่น้ำร้อนลวกให้ทั่ว ทิ้งไว้จนแห้งไปเอง แล้วรอสักพักใหญ่ๆจึงจะล้างออก จะไม่มีรอยแดงหรือพองเลย ข้อสำคัญ ก่อนทาไข่ขาวอย่าให้แผลถูกน้ำเย็นนะคะ 2. ทานกะหล่ำปลีดิบมีพิษ ในกะหล่ำปลีดิบจะมีสารพิษที่เรียกว่ากอยโตรเจน ซึ่งเป็นสารที่จะไปกันไม่ให้ต่อมไทรอยด์จับไอโอดีนไปสร้างเป็นฮอร์โมนไทรอกซิน จะทำให้เกิดเป็นโรคคอหอยพอกนั่นเองค่ะ 3. กล้วยช่วยลดอาการท้องอืดได้ กล้วยมีปริมาณโพแทสเซียมสูง ซึ่งจะไปจัดการกับผลกระทบที่เกิดจากโซเดียมส่วนเกิน ทำให้อาการท้องอืดเบาบางลงค่ะ 4. ทานผลไม้สดป้องกันตะคริว ตะคริวเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ การดื่มน้ำและรับประทานผลไม้สดมากๆ จึงช่วยลดการเป็นตะคริวได้ค่ะ 5. การฟังเพลงช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้ การฟังเพลงทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสร้างความสุขออกมา ช่วยลดความดันโลหิต และบรรเทาอาการปวดข้อลงได้ เกร็ดความรู้ที่ 6 แสงแดดอ่อนๆ ช่วยป้องกันโรคซึมเศร้าได้ แสงแดดอ่อนๆ จะช่วยลดการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ ถ้าหากเก็บตัวอยู่แต่ในที่มืด จะทำให้ฮอร์โมนตัวนี้สูงขึ้น และอาจส่งผลให้เกิดอาการง่วง เหงา ซึมเศร้าได้ค่ะ 7. แก้อาการนอนกรนด้วยจุกดูดนมยางของเด็กทารก การคาบหรืออมนมยางของเด็กทารกไว้ในปาก จะทำให้ลิ้นในปากอยู่นิ่ง ก็จะพลอยให้เนื้อเยื่อของเพดานไม่กระเทือนสั่นไหว จึงไม่เกิดอาการนอนกรนค่ะ 8. นั่งอยู่กับที่มากกว่าวันละ 11 ชั่วโมง จะทำให้อายุสั้นลง เมื่อร่างกายของเราไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญ ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย หรือแม้แต่ระบบไหลเวียนเลือดค่ะ 9. ชาเขียวช่วยป้องกันโรค ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูง จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ แต่อีกประโยชน์หนึ่งที่สำคัญก็คือ ชาเขียวช่วยสร้างเสริมการทำงานของสมองได้ค่ะ 10. อดนอนบ่อยๆ ระวังเป็นเบาหวาน ร่างกายที่ไม่ได้รับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ จะใช้อินซูลินได้น้อยลง คนอดนอนบ่อยๆ จึงมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานสูงกว่าปกติค่ะ 11. ผู้หญิงชอบดื่มต้องระวัง ผู้หญิงที่ชอบดื่มพึงระวัง เพราะร่างกายของคุณจะซึมซับแอลกอฮอล์ได้เร็วกว่าผู้ชาย แล้วคุณยังมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง 50% แถมยังกระดูกเปราะกว่ากันมาก เพราะเหล้าจะเข้าไปทำลายเนื้อกระดูกค่ะ เกร็ดความรู้ข้อ 12 พริกแห้งใช้ไล่แมลงวัน เวลาตากของแห้งไว้ จะมีแมลงวันมาตอม ให้เอาพริกแห้ง 5-6 เม็ด เสียบไว้รอบกระด้ง ไอร้อนของพริกจะทำให้แมลงวันไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ